น้องคะเป็นจังใดทะเลดาวครั้งแรกของเด็กหญิงคนนี้ก็คือปวิรัตน์สกุณาภรณ์อ๊ะอายนั่นเองพี่น้องคะโอ้เป็นที่ภูมิใจมากๆ ที่พ่อจ๋าสานฝันให้อ๊ะอายสำเร็จสักที ก็คือมื้อคืนนะคะ พี่น้องคะอยู่อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีพี่น้อง อ่าแฟนเพลงอยู่ข้างล่างพากันอ่าเหมือนกับ ร่วมแรงร่วมใจกันเนาะสร้างทะเลดาวให้เด็กน้อยคนนี้คืออายสกุณาพรเป็นครั้งแรก ครั้งเดียวที่เดียวที่สามารถสร้างทะเลดาวได้สวยงามมากๆ แล้วคนนับหมื่นนับล้านคนพี่น้องคะอันนี้คือสุดยอดมากๆ คนที่เข้ามาดูเข้ามา support เขามาเบิงว่าเออเนี่ยเสียงวิหคเป็นจังไดนออาอายสกุณาพรเป็นจังไดนอที่ทั้งเวทีสีสง่างามสีสวยงามขึ้นในอันโลกออนไลน์บ่นอนี่แหละพี่น้องคะแฟนคลับเพิ่นก็อยากเห็นอยากเบิงอยากแง่ง แล้วคือแบบ สมพอได้เห็นนะพี่น้องคะแบบป๊าดทะเลดาวคือแบบสวยมากกว้างมาก เพราะว่าแม่แม่แม่แต่ละคนเนาะเพิ่นก็เปิดแฟลชแล้วก็อ่าโยกขึ้นแล้วก็ อายสกุณาพรก็ร้องเพลงล้านยางามบอขึ้นมาพี่น้องคะป้าสง่างามน้ำตาสิไหลพี่น้องคะลางคนก็ว่าโอ๊ยน้ำตาแม่สิไหลลางคนก็ว่าจะแม่นอ่อนซ่อนจะแม่นอ่าปลื้มใจในช่วงเวลาในทะเลดาวนี่นะคะพี่น้องคะและกับบอสนกพงศกรนะคะ ออกมาโพสต์ว่างมือเศร้าเนาะบอสนกพงศกรพ่อจ๋าได้ออกมาโพสต์ทางเพจนะคะ นกพงศกรนั่นเอง บอกว่าน้ำตาพ่อสิไหลพ่อสานฝันให้อีหลาสำเร็จแล้วเด้อลูก นี่แหละค่ะพี่น้องคะแล้วคือเป็นคลิปเป็นภาพ อ่าทะเลดาวเนาะก่อนที่น้องอายจะขึ้นมา คือสวยมากพี่น้องคะนี่ ให้เบิ่งจักน้อยหนึงพี่น้อง แต่การลังคนก็จะเห็นแล้วแหละเพราะว่าคนเบิ่งมันหลายแห่งสำหรับคลิปคลิปนี้ เพราะว่าแฟนคลับน้องเยอะมาก นี่ค่ะ
มากนะครับผม
ออนซ่อนพี่น้อง
เอาวันนี้เพื่อเป็นการว่าเสียเวลาพี่น้องแกว่งโทรศัพท์ไปน้ำพอฝากซิงเกิลของลูกสาวลานางเอกน้อยเสียงตักสอนหลายอ๊ะอายสกุณาภรณ์ครับ
ป๊าดทะเลดาว
อยากจริงๆแจ๊ก
เออพี่น้องคะเบิ่ง อืม เป็นภาพที่สวยมาก พี่น้องคะเบิ่งไกลๆเนี่ยก็ได้ คุณน่ะโอ้ย แฟนคลับทางอุบล ทางน้ำยืนเป็นเฮ็ดให้อีหลาอายพี่น้องคะ ภูมิใจ แล้วคนก็คือกันหมุนพากันแหย่กันพี่น้องคะคนเมื่อคืน แต่ละคนคือแบบดีใจมาก คนชมคนรักอีหลาน้อยเยอะมากๆ ภูมิใจแทนอีหลาแล้วก็พ่อนกด้วยนะคะ แต่ละคนคือพูดเสียงเดียวกันเลยว่าเนี่ย ภูมิใจในตัวเด็กคนนี้มาก รักมาก ทะเลดาวแห่งแรกครั้งแรกของอีหลาน้อยสุดยอดมากสวยงามมาก ดีใจนำอีหลาหน่อยเด้อพ่อจ๋าช่วยสานฝันให้สำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งอ่าสำเร็จอีกขั้นหนึ่งด้วยความภูมิใจตอบแทนด้วยความเก่งและอดทนเคียงข้าง ตอนนี้คือพ่อจ๋าสำเร็จอ่าสานฝันให้น้องสำเร็จไปแล้วขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามพี่น้องคะก็คือต่อไปเนาะก็จะเป็นอ่า บ้านที่ดิน รถความเป็นอยู่ที่สะดวกสบายพี่น้องคะกะสุดๆยอดสำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่นมอบให้อาอายสกุณาพร พี่น้องคะแล้วคือแต่ละคนเนาะเขาก็แบบ คนไม่เคยดูไม่เคยดูไม่เคยติดตามหมอลำก็ได้มาติดตามเพราะเด็กคนนี้แล้วทีนี้นะคะเราขอมาเปิดคอมเมนต์มาให้พี่น้องได้ฟังกันสำหรับผู้ใดที่บ่ได้เห็นคอมเมนต์นี่อ่ะพี่น้องคะเป็นคอมเมนต์ที่ดีมากเราได้อ่านแล้วก็อยากจะเอามาเผยแพร่อีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องคะเป็นคอมเมนต์ของแม่ท่านหนึ่งนะคะเพิ่นบอกว่า ปลื้มใจแทนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำให้เด็กคนนี้แจ้งเกิดนับเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นโอกาสสวรรค์สร้างมาจริงๆพร้อมกับมอบพรสวรรค์มาให้ด้วยนั่นเองอืมคอมเมนต์ที่สองเพิ่นบอกว่า สุดยอดเลยพ่อนกขอให้จับมืออย่าปล่อยมือกันแบบอย่าปล่อยมือกันนะคะเพราะความรักของพ่อนกที่มีต่อลูกสาวอายเป็นความรักที่บริสุทธิ์มากแม่ขอให้ลูกหลานเสียงหกแล้วก็อายสกุณาพรมนกพงศกรทีมงานเสียงหก เจริญร่ำรวยโด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะและโด่งดังไปตลอดกาลนะคะเออพี่น้องคะเพิ่นออกบอกมาดีๆมาก ดีใจนำอีหลาค่ะติดตามอีหลาตั้งแต่มือแรกที่พ่อจ๋าไปรับให้แล้วน้ำตาสิไหลเลยค่ะลูกเอ้ยขอให้อีหลาภาพพ่อจ๋าดังๆเด้อนี่ค่ะพี่น้องโอ้ยดีใจค่ะพ่อจ๋าสานฝันให้อีหลาสำเร็จ โอ้น้ำตาสิไหลปลื้มใจที่สุด สวยงามมากค่ะทะเลดาวของพ่อจ๋านี่ค่ะพี่น้องค่ะอีหลาโบกอีหลาโบกมือน้ำแน่สุดยอดเลยน่ารักมากค่ะ ส่วนมากก็คือทุกคนต่างชื่นชมชื่นชอบในตัวเด็กน้อยคนนี้จากเมืองทะเลดาวของพ่อจ๋าไปแล้วมาดูอีกมุมหนึ่งของบาวเบิร์ดพี่น้องคะเพิ่นได้เอาลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเพิ่นนะคะเพิ่นบอกว่าร้านยางามบอวันนี้มาพร้อมกับทะเลดาวที่มาจากพี่น้องหน้าเวทีพ่อจ๋าสานฝันให้อีหลาแล้วนี่ค่ะพี่น้องคะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ อ่าเป็นอีกมุมหนึ่งของทะเลดาวเนาะนี่พี่น้องคะ สวยมากสวยกว่าอีกแบบ หลายๆมุมเลยพี่น้องคะเนี่ย เออ โอ้โห มุมนี้คือเห็นเกือบเห็นเกือบแบบว่าทุกคนแต่ละคนคือยกมือถือขึ้นมาเปิดแฟลชเนาะเห็นเกือบทุกคนเลย เพราะว่า อยู่น้ำมุมพี่น้องคะน้ำมุมน้ำแจ น้ำขาลำโพงนั้นลำโพงนี่คือแบบ แฟนคลับ support อีหลาดีแฮงสานฝันให้อีหลาดีแฮงพี่น้องคะรู้สึกว่าปลื้มใจแทนอาอายสกุณาพรเนาะพี่น้องเนาะน้องคะคือจังหวัดไปก่อนนั้นเนาะก็คือพ่อจ๋าสานฝันให้อายแล้วสำหรับทะเลดาว ต่อไปก็คือบ้านที่ดินที่อยู่ที่พักพิง ก็ต้องรอดูรอติดตามค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็มีข่าวข่าวเรื่องเล่าของอายสกุณาพรถึงการที่แบบว่าอายมีทะเลดาวครั้งแรกแล้วพี่น้องคะแล้วครั้งต่อๆไปเราก็ต้องรอดูนะคะ ว่าจะมีครั้งต่อไปไหม แต่สาวพลอยคิดว่ามีแน่นอนพี่น้องคะว่าแฟนคลับแต่ละคนคือเนาะอา support น้องดีแฮงและกับต้องทาเบิงอีก เวทีหนาพี่น้องคะเออไปทางใดก็ตามแฟนคลับก็สิเธอเทให้น้องอีกรอบนึงมื้อนี้ขอลาพี่สำนีไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ